เมียตาลูกเป็นไฟสองนั้นเป็นไฟสองนั้น
สี่มีนาคมสองห้าหกแปด
มาแล้ว มาแล้วรำคาญที่ปวดใจ แก้วดื่มเหล้าเข้าไป มีคนสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลย ไม่เอาเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่
อย่ากดดันแอดมินนะคะทุกคน แอดมินก็เดินได้เรื่อยๆค่ะ
อยู่ไหม อยู่ไหม เมียโบน เมียโบน
วันนี้ขอบคุณดาวสองพันดวงนะคะ หนูอาจจะมือไม่นิ่งแบบแอดมินนะหนูไม่มี
วันเพ็ญไม่
สี่มีนาคมสองห้าหกแปด
เฮ้ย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 ไม่ร้องเพลงด้วยนะ พี่ไปลง เจ้า กลับคืนบ้าน เรา ไม่กลับมา
ไปเล่น
หัวใหม่แล้ว
ได้รับงาน
อยู่หนองบัวครับ
น้องๆเรียนกันค่ะพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่สะดวกเดินทางไกลเลย
ไปอยู่หนองบัวใช่ไหมอยู่หนองบัวอยู่หนองบัว เดี๋ยวช่วงนี้เกมเรียนกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรู้กันในช่วงนี้นะครับกราบขอบคุณกันสักนิดนึงกับท่านผู้สนับสนุนนะครับในส่วนของเครื่องดื่มกันเข้ามา
มาอีกแล้ว
นะครับกับท่านหมอนะนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งทีมงาน
ใครที
นะครับผมจากลุงทุยนะครับผมสิทธิ์วัดเจริญศรีกันด้วย
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ที่หลงรักเธอเท่าแล้วนะแค่ยอดยายี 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 ที่หลงรักเธอเท่าแล้วนะแค่ยอดยายี